เขาก็คงไป
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลสมรชาแนลแนวไปหิ้วปูนให้คุณลุงก่อนนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามสมรชาแนลด้วยฝากดูคลิปด้วยนะคะ
พี่รา กันค่ะนะชื่นใจมากเลยค่ะแม่ออฟก็สู้ๆนะคะ มาส่งกำลังใจให้ค่ะ เดือนหน้า ได้เงินเดือนเพิ่มอยู่เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขายส้มตำนะแม่ สวัสดีค่ะคุณเหมียวเล็ก
ปูนกาวปูนกาว
ปูนกาวค่ะปูนกาวแล้วค่ะ
เก้าเก้าเก้าปูนเก้า
และคิดกลับบ้านค่ะไปรับลูกสาวที่ราชบุรีนะคะ
โอ้โหโอ้โหยายสมอนมาแล้วโอ้โหดูนะ
ทำได้สองแล้วค่ะสามอันนี้นะคะอีกด้านหนึ่ง กินแล้วจ้า คุณตาตารักแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ฮอตฮอต อะไรฮอตฮอต
ฮอตฮอต
หมดแรง
เนื้อเขาบอกว่าหอบฮอตฮอต หอบหอบฮอตฮอต อยากจะถอดหมวกนะแต่ว่า
ไม่กลัวหมอกลงเหรอ
ขอบคุณค่ะ คุณซัมซุงนะคะ คุณยาพิรุณขอบคุณค่ะ คุณส้มขอบคุณค่ะ คุณยาพิรุณ
ดีเนาะเสียมขยันเนาะมันเลยคักเนาะ
ขอบคุณนะคะ คุณสิริประภาสวัสดีค่ะ
ยังปูกระเบื้องอยู่เด้อค่ะ เอฟซี
ช่วยกันนะคะเอฟ
นะคุณปอนะคะ
ซีเนาะ
คุณอมรรัตน์นะคะ
ดึกยังไงเราก็ช่วยนะคะ เพราะว่างานก็เร่งรีบนะคะ เนาะพี่น้องยูทูบเบอร์ก็อยู่กันหลายช่องเลยนะคะ
ไม่มีใครปูเป็นแล้วค่ะเอฟ ซี
เป็นกำลังใจให้นะคะ เนาะอดิศรก็อยู่
เป็นนะมันเป็นอยู่แล้วแต่มันเห็นบางงามบ่ตรงนะ
เสือก็อยู่แอดแอนก็อยู่พ่อเปาก็อยู่ เนี่ยนะคะ
คุณ เค
ยายฮันนี่ป้าไทยบ้าน
เอ เอสนะคะอ่านว่า
ยังอยู่กันนะคะ
เค สู้ๆด้วยค่ะ
วันนี้เราก็ทำงานทั้งวันแหละเอฟ
นานพ่อเปา
ซี นะคะเฟื่องจนไม่ได้ปล่อย
เมื่อยบ่เนาะบ่เมื่อยดอกค่ะไม่เท่ากับลุงหรอกค่ะเหนื่อยนะคะพวก
ไม่ได้ปล่อยคลิปเลยนะคะเนาะ เฟื่องเขามัวแต่ปล่อยเราก็
ไม่
เราก็
ไม่มีเวลา
ดูคลิป
เปลี่ยนกันคน
นะคะเอฟ ซี เนาะเฟื่องก็
พอดีออกกำลังกายค่ะ
อย่าลืมไปชมย้อนหลังให้ด้วยนะคะ
ลงไปสิบคลิป
เอฟ ซี เนาะวันพรุ่งนี้เพราะว่าคงจะส่ง
สิบคลิปแล้ว
โหลด
ค่ะคุณอมรินทร์โอ้ลมมาแล้วค่ะ
ก็คือโหลดแล้วแหละว่าปล่อย
ของค่อยก็เหมือนกัน
มันบ่หนาวบอก
โฆษณาใส่อะไรอย่างเงี้ย
พี่แจ็คสวัสดีค่ะคุณเอ
เฟื่องก็เลยแบบไม่มีเวลา
เอเอส คุณพิษณีคุณ
ก็ทำงานไปด้วยนะคะเนาะ
กฎชมน
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ไปชมย้อนหลังให้นะดูให้ถึงสามนาทีนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณสมยศนะคะ คุณ
คุณชุตินันขอบคุณค่ะ
วคุณปอ
แบตจะหมดอีกแล้วเอฟ
คลิปของวันนี้ปล่อยพรุ่งนี้นะคะ
ซี จ๋า
เอฟ ซี เนาะ
ก็เจอสองด่านนะคะ
เพราะวันนี้ปล่อยไม่ทันนะคะปล่อยไปเก้าคลิป
แบตจะหมดอีกแล้วแบตจะหมดอีกแล้
วันนี้ปล่อยแล้วเก้าคลิปนะคะ
ว
เอฟ ซียังไงก็ส่งให้เพื่อนด้วยนะคะ
มาให้กำลังใจคนเดียวทำงานไปด้วยไลฟ์ไปด้วยหนาวเปล่าครับ
มาจากไหนนี่
คุณจอร์จนะคะทำงานหนักมากเลยนะคะขอบคุณนะคะคุณจอ
แสดงว่าของว่าไอ้คนอื่นเขาสิ นะ
ฝากดูด่านให้แม่ด้วยเด้อครับขอบคุณนะ
เปรี้ยวจริงเลย
แบตจะหมดอีกแล้วเอฟ
คะน้องใบบัว
ซี
นึกว่าหลับซะแล้วนะคะ น้องใบตองหลับหรือยังเนาะ
เปรี้ยว
นี่นะคะเดี๋ยวเราไป
สวัสดีรอบนะคะคุณเอฟ
ต่อนะคะ
ซี คุณแอดเออคุณไทยซันนี่
ให้เขา add ไลน์มา
คุณพ่อก็
แอดดีไลน์มาคุย
เออ
มาให้แล้ว
กันหน่อยสิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งลิงก์ทำงานให้
จ้าสวัสดีค่ะแม่คุณวันนี้
เดี๋ยวจะส่งลิงก์ทำงานให้
รางวัลคุณไทยซันนี่คุณเลข
ปิดคลิป
อันหนึ่งก็ลงคลิปไปกี่คลิปแล้วเนี่ย
า คุณประนอม
ไม่รู้ไม่รู้จะไปเบิ่งตาดูเลย
เสือ เสือก็โดนเสือก็จะบอกว่าให้ add ไลน์มานะเดี๋ยวจะ
เออ
อย่าเฮ็ดน้ำไปได้มัน
ส่งคลิปทำงานให้ดู
คุณสมบูรณ์สวัสดี
อักลากได้เฮ็ดแข็งๆได้หั่นน่ะอุ้ยตูนสิเป็นอยู่บ่หั่น
เป็น
รู้ไหมเนี่ยเขาอยู่แผนกไหนเนี่ยเขาอยู่แผนกผสมปูนกาวน่ะเบิ้งเบิ้งตาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
คนแรกคุยตูนตั้ง
เอ๊ะ
สวัสดี ยี่สิบ ท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้
เออ แอดไลน์มาคุยกันหน่อยสิเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดู
เหนื่อยร้ายจ้ะ
า
คุณสุนีสวัสดีค่ะอุชนายสัตรีสวัสดีค่ะ
เพิ่งหลับค่ะแม่แม่ออฟกลับกกอกวันไหนคะ
คุณบอกเบิ้งเนาะเขาทำงานทั้งวัน
ยังไม่ทันกลับ
เออ
ขอบคุณทุกกำลัง
จ้า
มีหูมีตาเบิ่ง
ใจนะคะว่าป้าแตนว่าจะพาไปแดนเลยไม่ได้ไปแล้ว
รู้จักแต่ว่าเขาอย่างเดียวเนาะ เออคนประเภทนี้ก็มีด้วยนะบนโลกใบนี้น่ะ
เดี๋ยวหดน้ำก่อนหดน้ำหดในก่อนค่ะ
เออหาดูได้ยากยิ่งนะคนประเภทแบบนี้น่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เสือก็สองโมงก็เดินทางกลับสุรินทร์แล้วนั่นกับแม่สมรนะคนละคันว่ารถนะ
ขอบคุณนะคะ คุณเคนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ
พี่ละสวัสดีค่ะ
ฮะ
คนละคันว่ารถนะ
พี่สมจิตพี่
ใคร
พวกเจ้าสองคนนะเมื่อน้ำกันหรือคนละ
เจเอ็มสวัสดีค่ะคุณ
คนละ
คัน
สุดาแม่แดงสวัสดีค่ะคุณพี่จะได้
คันยายยายรถเก๋งมาเสือรถไฟฟ้ามา
พี่แดงพี่สุกสนิทมาที่
หืม
ไม่พรุ่งนี้
โอ้พรุ่งนี้บอก
ต้องจับตี
โอ้นึกว่าจะ
คนละครึ่ง
เอ้ย
เอารถไฟฟ้ากลับสุรินทร์นึกว่าจะงงกะเราจะไปชาร์จแบตที่ไหน
จับเอาไม้ตีให้เข็ดเลย นะ พี่นายจากกินกันสวัสดีค่ะเสียงเราเอสแอร์
ร้านกาแฟ
ไปคันเดียวแม่
คุณนัทพรคุณเอ็ม
ร้านกาแฟทุกร้านอะแวะ
อ๋อไปคันเดียวบอก
จ้า
เออ
เออ
เสือให้ไปนำอยู่ว่า
แหม พอเขาทำงานเสร็จเขามานั่งเนี่ย
เจ้าเมื่อคันเดียวแล้วเจ้าจะไปไหนมาไหนแล้วใคร
นะ
เ
จะพาไป
ปีนู้นสาวน้อย
อ พูดนั่นพูดนี่พูดนั่นพูดนี่
บ่ ตามเสือแต่ว่าเสือให้กลับนำอยู่บ่
ให้ ให้คนอื่นเขาเกลียดชังไง
ไปทั่วนั่นแหละ
เนาะ
เจ้ามั่วแล้วเจ้าไปใส่ต่อเจ้ายังว่าเอารถเมื่อเจ้าก็อยู่เฮือนอยู่ดอก
แหม เอาดีตัวเองเข้าใส่ตัวคนเขาทำงานทั้งวี่ทั้งวันไม่รู้จะเบิ่งดูเลย คุณสมจิตสวัสดี
ไปตัดหญ้า
เจ้าสิเหงาเนาะตัดหญ้าตัดผ้าบอก
คุณ คุณเอ็มดีผมคุณสายชนของขึ้น
โอ้ยไม่ไม่ไปหรอกงานหลายปันนี่
คุณทีวีสวัสดี
เมื่อเห็นหยัง
คุณสุนีสวัสดีค่ะคุณสมจิตสวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่แจ็ค
นะคะมันมีเขาแบ่งแผนกกันอยู่ค่ะ
เอฟซียูทูบสายลุง
นะคะอ่ะเดี๋ยวจะบอกนะแผนกไหนบ้าง
อ๋อแล้วมาเยี่ยมเขาเนาะ
กดไลค์ให้ผมซื้อด้วยนะครับ
แผนกผสมปูนกาวค่ะแอนแฟมิลี่ค่ะ
สี่ท่านนะ
อยู่แบบไหนมันกินสะดวกนะ
อ่ะ แผนกผสมปูนพ่อนักเรียนปูนอะไรนะ ปูนอะไรนะ
โอ้ที่บ้านยาย
ฮะ
ปูนเขาเรียกปูนอะไรนะ
ปูนอินทรี
ฮะ
ปูนอินทรี
ขอบคุณคุณทัศนีนะคะคุณ
ไม่ใช่
ปูนปูน
ไม่ ปูนเขาเรียกปูนอะไรน่ะ
เติมน้ำนะ
ปูนปูน
ชื่อชื่อ
ปูนปูน
ที่พ่อกำลังผสมอยู่นั่นน่ะ
ปูนปูนไง
ท่านที่สามแล้วนะคะ เอฟ ซี ทั้งหมดเก้าพันนะ
ปูนปูน
สาม
ไม่จะบอกเขาว่าแผนกที่ผสมปูนนั่นน่ะ
เก้า
นะไม่ทันแล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็นั้น
ผสมปืนกระเบื้อง
ลุงเร็วมาก
ได้ฟังนิดนึงก็ฟันเดียว
เอ๊ะปูนอะไรเนาะ
ปูนปูน
ฟังเดียว
เนี่ย บอกบอกมันบ้างมากไหมมาช่วยหน่อยเออบ้าง
อ้าวใครวะ
คุณชิมมา
มากไหมนี่มาช่วยหน่อย
ใครวะ
เป็นลุงพลต้องมีใจอดทนคุณบอ
ลูกรักพระเยซูอ่ะจะบอกว่าแผนกผสมปูนอะไรบ้างนะ
เออ
ขอบคุณนะคะคุณพัชรินแล้วก็
มีพ่อฟื้นมีเสือพาไปมี
เออ
คุณนางค่ะคุณกัญจนา
เอ่อ
เขาบอกจะแล้ว
สวัสดีค่ะ
อดิศรก็ เคยบอกเจ้าแล้วนะคะนี่
เขาบอกจะอะไรให้กำลังใจอยู่นี่ เออ
นะคะเออ
เราไม่ทิ้งกัน
นั่นแหละ
โอ้ได้ได้น้
เขาแบ่งกันเป็นเป็นแผนกค่ะจ้า เออคุณร่ำรวยสวัสดีจ้าคุณพัศนีสวัสดีจ้า
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละมันเหนียว
คอยเบิงจนไม่ได้กินข้าวเจ้ายังว่าเอ็นบอกเก็บ
ตอนเหนียวเหนียวนี่แหละ
เริ่มก็เหนียวตอนนี้นะ
หินเนาะเออว่าสั่งว่า
บึงจะไม่กินข้าวเลยบอก
เอฟ ซี บอก ที่ปูนกาวใช่ค่ะคุณสมจิตสวัสดีค่ะคุณลุงศักดิ์คุณปูนกาวนี่ต้องตีเป็น smooth นะคะให้มันมันมันไม่มีเม็ดนะคะจ้ะ เวลาคนปูเขาจะได้เออปูสบาย
น้องเขาพูดเอา
แมวเหมียว
พูดแล้วเสียงเสียงพูดไม่ไม่ไม่ได้เป๊ะ
มันแก เบิกเบิกเนตรดูซะค่อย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 ว่าเขาเออเบิกเนตรเด้อ คุณน้องอินสวัสดีค่ะป้าต่ายมาส่งแล้วค่ะพี่นาทีผสมปูนช่วยด้วยช่วยเลย
จ้า นั่งให้กำลังใจนะ
พี่นาที
นั่งเครื่องมั้ง
ผสมปูนช่วยเลย
นั่งให้กำลังใจ
หักนะ
อ๋อพี่นาทีเขาอยู่แผนกเอกสารค่ะ
อืมก็ตายใจ
วิ่งงานนะคะต้อนรับ นะคะจ้ะอยู่จนถึงฮอดหนูนะ
ครับ
นะ
คุณตากลับแล้ว
อ้าวบอก จ้ะ
อย่าเมาที่สั่งเบ็ดคุณบังคับตี
จ้ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับผม
จ้ะ คุณโจโจสวัสดีค่ะคือทุกอย่าง
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้
พอเป่าสู้ๆพอเป่าสู้สู้
อ
ตรงนี้นะคะคุณจารุพลออนคุณ
สู้สู้
เค เอส เอ นะคะ
เก็บเกิบแล้วโดดไปอีพีห้านะ
แอนบอกวันนี้เลิกเที่ยงคืนจะได้เห็นดวงตา
เอฟซี เก็บเกิบแล้วโดดไป อีพีห้าเลยนะครับผม
พอเป่าสู้สู้
คุณสมจิตสวัสดีค่ะ
เก็บเกิบแล้วโดดไป อี พี ห้านะแบตจะหมดอีกแล้วนะทุกคน
คุณสมาวีหัวเราะคุณสมจิตสวัสดี
เก็บเกิบแล้วโดดไป อี พี ที่ห้าต่อนะครับผม
นะคะเพราะตอนนี้ก็มีสวแอดเพิ่มนะคะก็มาช่วยผสมอีก
เดี๋ยวขอลงไลฟ์เครื่องนี้นะที่เห็นหน้าพี่เสือเนี่ยนะครับ นะขอลงไลฟ์ก่อนนะแบตจะหมดเนาะนะเก็บเกิบแล้วโดดไปเครื่องที่ห้านะผมจะเขียนว่า
ที่หนึ่งนะคะเพราะว่าปูนมันใช้เยอะ นะคะใช้เยอะ
อี พี ที่ห้านะครับผม
เรา
ขอบคุณนะคร
ใช้กันัหลายคนนะคะ
บ กระโดดไป อี พีห้าต่อนะ
สวัสดีค่ะคุณทองใบ
รองปูกระเบื้องนะคะจ้ะ
คุณทองใบแล้วก็คุณสุ
กินข้าวหรือยังกินแล้วครับผมนะเมื่อกี้กินข้าวด้วยกันนะทุกคนเลยนะ
อะไรนี่ สุ
อ่ะเครื่องนี้ขอลงไลฟ์นะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม
สีอะไรนะ สิริพรบ่
เก็บเกลือแล้วโดดไปอีกเครื่องหนึ่งนะปกอีพีห้าได้เลยนะครับอี
อ่านว่าสิริพรนะมัน
พี ห้านะ
คุณสาพลบอกสู้ๆเด้อ
อันนี้สิริอะไรนี่
<coughs>
สะอะไรสิริอะไร
โอ้จะสามทุ่มแล้วเห็นไหมพวกเราก็ทำตั้งแต่
สมศรี
คุณสมศรีสวัสดีค่ะ
ลุง
ขอบคุณคุณทองใบด้วยนะคะสวัสดีค่ะให้หัวใจยายมานะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณคุณ
ลุง ฝุ่นมันเข้าเขาปูเรื่องเขาเพิ่งที่เชื่อมเกาไปดิ
ภาษาอังกฤษด้วยนะคะให้หัวใจยายมานะคะขอบคุณคุณ
เชื่อมเกาไป มันจะมาตัดตรงนั้นน่ะ ตัดได้ไหม
เจนะคะขอบคุณนะคะคุณเจด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะนะคะ
พร้อมหน้าพร้อมตา
คุณอะไรเนาะนี่
เบอร์เราที่ตรงนี้ทุกคน
คุณลุงอะไรลุงอาจ
ปูนผสมทราย
ลุงลุงอาทิตย์วะลุง
ผสมหิน
ลุงลุงลุงอะไร
ปูน
เอ๊ะมีเรียกชื่อ
อานนท์
คุณอะไรนะ
ลุงอานนท์อย่างนี้วะ ลุงอานนท์สวัสดีค่ะ
อ่าหมดผสมแล้วนะตอนนี้โอ้โห
ทำงานด้วยเลยลุง
ใครไม่
โอ้โห ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด
โอ้โห อ๋อมีคลิปอยู่
ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน
นี่ มีคลิปอยู่เด้อบอสนาทีทำงานแล้วนะคะนี่
กลัวไม่ได้ถ่ายนะเพราะ